โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล และประกอบพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรีและกัลยาณมิตรสมพร ปาระเคน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรอแมนด้าแมคคราว และกัลยาณมิตรปรมาศรีจินดา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานนำและสาธุชนทุกท่านค่ะ ก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ในโอกาสนี้พระเอกชัย กันตปัญโย ก็ได้เมตตาให้ข้อคิดในการสร้างบารมีว่า วันนี้เป็นวันแม่ของประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นวันที่เรามาร่วมระลึกถึงพระคุณของท่าน เพราะท่านมีอุปการะมากต่อลูกทุกคน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มารดาบิดานั้นเปรียบเสมือนพรหมและเป็นอาหุไนยบุคคล การจะตอบแทนพระคุณของท่านได้อย่างดีที่สุดหากท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องให้ท่านมีศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ให้ท่านรักในการบริจาคทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา หากท่านละโลกไปแล้ว ก็ต้องทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้ท่าน จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ยังความปลาบปลื้มใจให้แก่สาธุชน ที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญกุศล และได้รับชมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบออนไลน์เป็นอย่าง